สวัสดีครับนี่
ผัดอะไร ผัดนี่ใส่กระถินด้วย
ส้มตำ นะหน้าบ้านลุงพลครับ
ใส่กระถินด้วยนะ
อันนี้ส้มตำของน้องเปิ้ลครับ แม่แก๊งส้ม
คือมันคือผู้อยากดี
ไอ้นี้
แกงจะปลา
จะปลาใช่นะครับ
สัญญาณ
แมนคืนครับ
อันนี้คือ
ชิม
ไอ้กระถินนี่ให้อยู่แล้วใช่ไหม
ช่วยเขาถามอะไรเลย
กระถินนี่ให้ทุกครกหรือว่า
ป๊
ให้ทุกครก
ต้องขอ
าดเป็นแต่แซ่บ
ให้ทุกครก
ไม่ต้องขอก็ให้ใช่ไหมกระถิน
แต่นัว
ใส่ซิมึงดูครับ
มาซิมซิม
ชิมหน่อย
ซ้อนมีบ่เอาซ้อนมัน
เอาซิม
พอบ่อยากจับนะ
ซิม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 อ่ะ
อย่างแซ่บเลยครับ
นี่ซิมแล้ว
ซิมกันนะครับเด้อซิมกันเด้อซิมตำหุ่งแม่ค้าก่อน
รสชาติเป็นยังไง
ว่าจะเป็นอะไร
รถเก๋งรถจักรยาน รถปิกอัพ
หัวคือแลบลิ้นยาวแท้
รถพ่วง
บ่หยัง
นี่ อันนี้ผักขานี่ผักขากินกับอันนี้ก็ได้เด้อส้มตำเนี่ย
มันแซ่บอยู่ครับ
จ้า พ่อบอก
จวดขนาดเลยสุดยอดเลย
เติมอย่างอีก
ผักขาหรือว่าผัก
สุดยอด
ฮะ
จะอม
ผักเน่า
จะอม
สะอม
ผักเน่า
ปากกลางเรียกว่าจะอม
ผักชะอม
ผักเน่า
ผักเน่า
ผักเน่ามันคือเหม็นนะเขาเรียกผักเน่า
ผักเน่าผักคะ
ผักขาผักชะอม
ผักคะ
ผักเน่าเรียกหลายชื่อจัง
ผักเน่า ป๊าคือขาดเลยพวกนี้จากบ้าน
อร่อยเด้อผักเน่าค่ะเด้ออร่อยเด้อ
ผักเน่าอร่อย
เปิ้ลเนี่ย
30
10 บาท
30 มาเด้อกินได้หมดบ้านครับเนี่ย
โอ้ยขนาดจวดขนาดเลยสั่งได้หมด
สร้างได้หมดสร้างแบบใด
มักจวดมักบ่จวด
วันนี้มีโปรโมชั่นถ้าซื้อส้มตำแถมปีกล้วยนะครับแถมปีกล้วยให้นะฮะ
แต่ผมบอกเปิ้ล
ฮะ
โอ้คือเจอดีได้ไหมคะเนี่ย ครับ
ไข่ก็มีนะจ๊ะ
โอ้ยสัญญาณโทรศัพท์ค่อยก็บ่ดีครับ
อ๋อไข่ห้างหังก็มี อันนี้ไข่ธรรมดาหรือไข่ห้างหัง
ไข่ข้าวนั่นแหละครับ
ไข่
ไข่ข้าวเนาะ
ข้าว
ถุงละ20 บาทบ่
ถุงละ20 บาทนะฮะ
ถุงละ 20 บาท
ไข่ห้างหัง
20 บาท 20 บาทบ่ขายครับเพิ่นขาย
ชาวบ้านบอกขายขาย
ขาย 20
ตำ
20
บาท
แซ่บๆเลย
ห่านชาวบ้านบอกราคา20แล้ว
ครับ อันนี้ร้านส้มตำเจ๊เปิ้ลนะครับ
20 บาทไม่ขายขาย 20 บาท
ขวัญเปิ้ล
ของเจ้าเบิกจากคนโอ้เจ้าถ่ายวิดีโอ
30
ครับท่าน
ตอนนี้ก็
มีแล้วครับ เอามาตอนนาแก่พุ่น
ไข่ ไข่เด้
มาจากไหน
มีของฟรีแจกนะฮะ
ห้อยไกลเด้
ไข่เด้เมียบอก
มีของฟรีแจกไหมครับ
แม่ค้าคือการอุดหนุนเพิ่น
มีของฟรีแจก
พอแล้วถึงวันหน้าก็ยังมาซื้อของเจ้าค่อยแห้งบ่ได้
จ้า
ตอนเย็นๆนะใครเอานะ
ขายของ
ได้
โอเค
ได้ละบอล
มีมาขอพร้อม ครับ โอเค ขายดีขายดีเจ๊เปิ้ล
จ้ากล้วยเพิ่นตัวนี้นะ
ได้
กล้วยอีแหม่
กินแล้วเมื่อวานนี้ต้อง
อืม
ทางน้อยยังมาอุดหนุนมา
15 บาทมันมีเยอะนะจะ
อันนี้เดี๋ยวเจ๊ย่อมขายเพิ่มนี้ครับ
จ้า มาขายกล้วยจ้า
ขายกล้วยครับมาแวะอุดหนุนในเด้อครับเด้อ
จ้ากล้วยหัก เออกล้วยหักว่าเนี่ยตึงอยู่
คนก็เริ่มลงไปปล่อยสักหน่อยครับ
มายังไม่ตึงผักก็เลิกไป
มีมะขามป้อมด้วยนะครับเนี่ยมะขามป้อม
ไป
ถุงละ20 บาท ไปหาโลดแถวพัทยาแถวบางแสน
โอเคพอ
โดยถ้าได้ถุงละ20 บาทเนี่ยเขาเตะโลดครับ เขาเคยซื้อ
มื้อนี้หาคอมาบ่เฮ้ย มาขายกล้วยโอ้ย
ครับ อันนี้แม่ค้าจากใส่ครับเนี่ย
ขายจะอุยจากกกอกค่ะกกอกกกอก
แม่ค้าบ้านเลอเนี่ย แม่
เมื่อวานนี่เท่าไปหยิบมันแล้ว
ค้าบ้านกงมะกอกครับเนี่ยแม่ค้าเนี่ย
จ้ากกอก
มาเด้อมาอุดหนุนเพิ่นเด้อครับเนี่ย
มาเด้อ
ปูเด้อจ้า
FC ใครเป็น FC ยายโทมนะมาอุดหนุนหน่อยเด้อ
น่านี่ <coughs> ผู้ใดไม่เป็น FC ยายทมมาอุดหนุนเด้อเพิ่นว่า
จ้า อันนี้30ค่ะ2ถุง50หลายแต่ได้นี่ค่ะ
ครับต้มสุกแล้วเรียบร้อยครับเนี่ย
จ้า จ้า
นานมีอัน FC ลุงพลมาอุดหนุนนำครับ มาจากบ้านไหนครับ
ชานุมานค่ะ
ชานุมานครับนั่นเพิ่นมาไกลอยู่ได้ครับ มาก็บ่เจอลุงพลเนาะ
บอค่ะ
ครับมื้อนี้เนี่ยเพิ่นสิกลับมาก็น่าจะเป็นมื้อแลงครับ มาครับ
คันสูงค่ะแถวคันสูงชานุมาน
ครับหน่อไม้ก็ต้มแล้วเรียบร้อยครับ ไปกับ
หลายหลาย
บางมองกินได้เลยครับ
ถุงเดียว 30
นะ นะ
ก็ละต้มได้อะไร
นะ เออครับ แม่ค้าเพิ่นก็ขยันขยัน
อันนี้ บ่ค่ะเนี่ยงาม
อันสดก็มีครับ มาจากชานุมาน
อุตส่าห์มาบ่พอนะคะ
นะ
อุตส่าห์มาก็บอก
บ่พอเพิ่นบ่ค่ะ
ค่ะ
อาจจะมาพรุ่งนี้
ว่าจะไปใส่ปุ๋ยมันค่ะมื้อนี้
เอา
โอ้ย
แม่นบ่
บ่แม่น
50เนาะ
เออ ทอน 50 บาท
ขอบคุณค่ะ
แม่ค้าใจดีนะ แม่ค้าแถมเลยครับแม่ค้า
ตลอด ไป
เอาย่างเท่านี้แหละ เครื่องมาหน่อย
นี่ร้านเจ๊บรรทมนะครับ เด้อ มาเด้อ ไผมาก็แวะอุดหนุนเพิ่นเด้อ มื้อนี้ครกที่ 42 เด้อครับ เด้อ ของป้าถอนมื้อนี้
ใช่ปะ
ยังมีฮอดสิเลย ยังมีเคิ่งมื้อ ครกที่ 42 แล้วครับ มื้อนี้ครับ มาขายดีปานหยัง จักสิรับโทรศัพท์นำ FC จักสิตำบักหุ่ง
ค่ะ
ขนาดสองคนเลยครับนี่
เดี๋ยวมาค่อยเอามา
เออ
โอ้ยอยากกิน
ขนาดสองคนเนี่ยยังบ่หวาดบ่ไหวเลย พัดกัน
สวัสดีค่ะยาย สวัสดีค่ะ
มาเด้อครับเด้อ นั่งพักก่อนก็ได้ครับ สิเมือแล้วบ่
น้ำพาไปเอาเด้อค่ะเด้อ น้ำกิน
มาทางไหนเนาะครับ
มาแต่ทางบัวขาว
มาแต่บัวขาวครับ อ๋อ
พาหลานมาแต่ราชบุรีพุ้นล่ะจ้า
อ๋อ ครับ ครับ นั่งพักก่อนก็ได้ครับ เราเล่น
ป้าถอนกับป้าสมควร
ครับ นี่นะ อันนี้ป้าจำลอง
เออ ป้าจำลองเนาะ
ครับ อันนี้ป้าถอน
อ๋อ ยังสวยยังสาว
สวยยังวะ
สวยสวย ยังสวยอยู่
เออ
นี่เด้ ตำเมงอะนะ ตำเมงแซ่บ
อันนี้ป้าถอนครับ
จ้า เอิ้นแต่โทรทัศน์
อันนั้นก็ป้าจำลองครับ
อันนั้นงงๆอยู่เนาะ เออ
ครับ
กำลังการกำลังยากบ่
อันนี้
มากับยายบ่
มีว่าเฒ่าแล้ว
มีมาไงบ่
ตำหมด นี่มีแถมให้ด้วย ครับ FC ลุงพลยังเยอะเลยครับ เออ มาเรื่อยๆครับ ยังมีมาเรื่อยๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าถอน ทักทายป้าถอนครับ ป้าถอนก็ยังขายดีไม่หยุดนะครับ
ยังไง
ผมตำตลอดเมื่อวานก็ตำตลอด
น่ะอยู่ขวดเขียวนะ กาแฟ แกง่วง
ตำส้มตำ
งูนี่แล้วฝาก
นี่ก็ตามเลย แทบบ่มีเวลาว่างเลยครับ
เบอร์ตาม
เออ
เบอร์ป้าจำลอง 0839712510 เบอร์โทรตาม
ได้ยังเมื่อกินเมื่อวานนี่นะ
เบโชตามให้ดู
แวะไปพาดนะ
น้ำจิ้มเนื้อวัว มีขายด้วย คนมา สวัสดีครับจากเชียงใหม่สวัสดีครับผม ชอบเสียงแอดโอเคครับขอบคุณมากครับ
เสื้อผ้าขายดีมากเลย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ มาทางไหนเนาะครับ
โอ้ยมาจากระยองครับ
อ่า
เป็นพี่น้องอยู่บัวขาว
อ๋อครับครับ
พาคนมาเที่ยว
ครับแวะมา เนาะมื้ออื่นมื้อแรงเพิ่นมาลุงพลเลยครับเลย
ใจมาหาเพิ่นละเพิ่นบ่อยู่
โอเคครับ
ว่าเป็นหยัง
แม่นงานเพิ่นหลายตอนนี้ครับแม่นครับเพิ่นก็เล็ด
ได้มาเที่ยวมาเบิ่งมาเห็น
ครับครับ ครับ แม่น
จืดลูกมันจืด
หากิน มานะครับ นี่ครับ ขายดีไหมครับอันนี้ร้านเสื้อแม่ย่าอาชิครับ ขายดีป้าเนี่ย ส่งนำกับประท่านเลย
เบอร์ไหนครับเบอร์อยู่ตรงไหนครับ ลายไหนสีอะไรก็สามารถติดต่อมาคุยกับย่าอาชีได้ครับ
เบอร์
อาจจะเละๆนะครับ
ศูนย์ โอ้โต๊ะ
ด้านบนเป็นเบอร์ของแม่น้องอาชีนะครับ
จ้าด้านบนเบอร์
แคปหน้าจอไว้ได้ครับ
0849979851
ทวนอีกครั้งครับ
0849979851ค่ะ
เบอร์ล่างเป็นเบอร์ของย่าน้องอาชีนะครับ
เบอร์ล่างย่าอาชีจ้ะ
ครับผม
0 0 8 0 8 2 9 9 3
1498
1498ค่ะ
อีกครั้งครับ 082 993 1498 ครับผม ขอบคุณมากๆครับ สนใจ ลายไหนเบอร์อะไรใช้อะไรก็ติดต่อมาที่เบอร์ย่าน้องอาชีได้เลยครับผมสอบถามกันได้ครับ เอากี่ตัวเอาหรือไม่เอาก็มา ติดต่อเข้ามาได้เลย อากาศฝนตกรินๆครับผมตอนเที่ยง
ฝนตกดินมาอีกแล้ว
มาค่ะ เสื้อกกอก มาขายเสื้อค่ะ อุดหนุนหน่อยนะคะ 199ค่ะ ผ้าคัตตอน 100%ค่ะ
100% อันนี้ของร้านของเจ๊ปานนะครับเดี๋ยวนี้ ครับ ใครผ่านมาก็แวะอุดหนุนนำเนี่ยครับ
ร้านเขาดี ร้านเขาเลิศ
โอเคครับ
แมสก็ซื้อใส่ได้นะคะ ใครชอบบ้านลุงพลน่ะ
ครับ ไปได้ครับเด้อ เครื่องดื่มก็มีนะครับเด้ออยู่ร้าน มีร้านนี้ร้านเดียวครับ เครื่องดื่ม ครับ มีขนมจีนลูกชิ้นทอด มีหลายครับ เฮ้ยลูกชิ้นย่างมี วาเพชรมีฮอทดอกมีอย่าง ครับ อันนี้ร้านแม่ค้ามาจากสกลครับ เพิ่นก็สิมาคู่มื้อคู่มื้อย่างกินไม่ต้องกลัวอดครับอันนี้มีได้กินตลอด
ไม่อดอยากหรอก
เนี่ยไม่ให้อดยากเลยครับ มาทางนี้ ครับ ให้กินตลอดครับ ขนมมีอย่างมีเมิดเลยครับ เป็นตัวยาอะไรครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปในบ้านต่อครับ ไปหาคุยน้ำพุเทาต่อ สวัสดีครับผม